สวัสดีครับสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนฮานอย VIP นะครับมาตรงๆนะครับวันนี้เป็นวันเฉียดจริงๆนะครับ <laughs> ไม่งั้นก็โอ้ยเหรอ ไอฮานอย พิเศษนี่ก็ เมื่อวานมันก็ออกมาแล้วเนาะนะครับเนาะ27นี่ก็ตัด27ออกไปเห็นมันออกแล้ว2จับ2มี2อยู่จับไม่โดนสักตัวนะครับเนาะอุตส่าห์ให้เด่น2นะครับแต่ผมให้เน้น3รูด3ก็เน้นรูดผิดอีกนะครับเนาะ ให้ไป28มา27ให้ไป20มา21ยังไม่พอแค่นั้นครับมาฮานอยธรรมดาอีกนะครับ ก็ฮานอยธรรมดานะครับ ให้ไปนะครับ มี8อยู่ครับ81นะครับ ออกมา82แล้วก็ให้ไป80 80 81ไม่เอา82นะครับก็วันหลุดมันก็หลุดนะครับ แต่ยังดีนะครับมาฮานอย VIP นะครับยังมาตรงๆ75นะครับ แล้วก็ไปรอบดึกๆหน่อยนะครับหวยลาวก็เข้ามาตรงๆแล้วนะครับ50นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้นะครับขอแก้ตัวหน่อยนะครับ แก้หลายแค่แก้ตัวแก้ผ่านได้เลยไหม <laughs> นะครับวันก่อนก็แก้ตัวนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้นะครับมาน่าจะมานะครับเพราะว่าตัวเด่นเริ่มมาแล้วนะครับเนาะสำหรับสูตรนะครับมันก็จะวนไปอย่างนี้นะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออกนะครับมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับฮานอย VIP เข้าไปนะครับก็ จัดได้ครับจัด VIP ก่อนนะครับสำหรับ VIP นะครับวันนี้นะครับวันที่25นะครับวันศุกร์ที่25วันศุกร์แล้วนะครับก็ต้องสุกกันสินะครับสุกกันเถอะเรา วันนี้นะครับก็จะเป็นเด่น8นะครับแล้วก็เด่น9เน้นไหมครับรูดไหมครับ เมื่อวานก็เน้นผิดตัวโอ้เนาะ ยังดีที่เจาะ ไม่เน้นนะครับเอาไปเน้นกันเองนะครับเนาะ นะครับจะเอาตัวไหนก็ได้ครับ2ตัวครับได้หมดนะครับแล้วแต่ดวงเนาะนะครับ ใครมีทุนเยอะก็รูดไปนะครับใครทุนน้อยนะครับก็จับตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น85 86 87 89นะครับ95 96 97 แล้วก็ 93 นะครับ นี่นะครับ8คู่ที่ให้เน้นไปนะครับหรือถ้าไม่มาใน8คู่นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวกัน2ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวกันก็คือ83นะครับ แล้วก็94นั่นนะครับตัวกันก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับเพราะว่าพักนี้นะครับไม่ค่อยมาตัวกันเลยนะครับถ้าไม่มาก็ไม่มาเลยนะครับเนาะไม่มีมาตัวกันนะครับอาจจะเน้นใน8คู่ก็ได้นะครับสำหรับหลักร้อยก็จะเป็น5นะครับ เอาสัก3ชุดนะครับก็จะมี5 8 7 5 8 3แล้วก็5 9 3นะครับถ้าถูกใจนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับน่าจะมาแล้วแหละครับสำหรับนะครับหลายๆฮานอยนะครับ วันนี้ผมมั่นใจมากเลย <laughs> จริงๆก็มั่นใจทุกวันนะครับแต่วันนี้มั่นใจกว่าเมื่อวานครับมั่นใจกว่าวันก่อนนะครับเนาะนะครับก็ยิ่งกดเห็นกดไลค์เยอะครับยิ่งมีกำลังใจในการคิดสูตรหาสูตรนะครับยังไงก็นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ ฮานอย VIP นะครับเมื่อวานนี้ก็เฉียดไปเนาะนะครับวันนี้นะครับ พูด VIP ไป ฮานอยพิเศษนะครับผมก็เริ่มจะงงๆตัวเองแล้วนะครับ ที่ออกรอบ 17:15 น.นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเด่น6นะครับ แล้วก็เด่น9จับคู่นะครับ อันจะเป็น262นะครับ63 64แล้วก็65นะครับ92 93 94แล้วก็95นะครับ8คู่นะครับ8คู่ที่ให้เน้นนะครับหรือถ้าไม่มาใน8คู่นี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวกัน2ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวกันก็จะเป็น68นะครับ แล้วก็98นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็น2 6 3 2 6 4 2 9 5 นะครับก็จะเป็นนะครับ ฮานอยนะครับ รอบที่นั่นแหละครับที่พูดไปนะครับก็ยังไงก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับก็พยายามดูเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะนะครับก็ ถึงจะหลุดนะครับแต่ก็จะมีแต่คอมเมนต์กำลังใจนะครับเนาะนะครับนี่แหละครับสมาชิกช่องของคนดวงเฮงนะครับถึงจะน้อยนะครับแต่ก็ร้อยคุณภาพนะครับทุกคนทุกท่านนี่ไม่มีใครมาว่ามาด่าเลยนะครับเนาะ ยานบ่ครับยานผมกัดบ่ครับฮักแคลแล้วครับฉีดยาแล้วครับ นะครับแต่ที่จริงก็นั่นนะครับก็คือให้กำลังใจนะครับเนาะเพราะว่าสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับถ้าจะให้เข้าไปทุกงวดก็จะยังไงอยู่นะครับก็ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็ไปเจอข้อความหนึ่งครับดีมากๆเลยนะครับที่ถามผมเข้ามานะครับผมก็คิดไว้อยู่นะครับว่าต้องมีข้อความแบบนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเนาะนะครับที่เขาเม้นมาดีมากเลยนะครับเขาบอกว่า สวัสดีครับคุณ ดนเฮงนะครับผมติดตามคุณมาตลอดนะครับอยากให้คุณซื่อสัตย์นะครับกับ FC ของคุณนะครับอยากขายความซื่อสัตย์กับ FC นะครับให้เว็บหวยออนไลน์นะครับ นี่นะครับแต่ก่อนเข้าดีไม่ผิดหวังครับแต่ทุกวันนี้นะครับไม่มั่นใจเลยนะครับบอกยังไงบอกไม่ถูกนะครับก็ ถ้าคุณซื่อสัตย์กับ FC ก็ขอให้คุณเฮงๆยิ่งขึ้นไปนะครับนะครับก็เป็นข้อความที่ดีมากเลยนะครับดีแล้วครับที่บอกมาอย่างนี้ครับเพราะว่าผมก็ต้องคิดไว้แล้วครับว่านี่ครับ ผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่านะครับ ที่ก็มีหลายนะครับหลายที่นะครับมากเลยนะครับที่ติดต่อให้ผมมานะครับให้มาโปรโมทนะครับนู่นนี่นั่นให้เขานะครับก็น่าจะเข้าใจนะครับก็คือพวกนี้ผมไม่รับโฆษณาเลยนะครับเพราะว่าก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับที่ให้ความสนใจช่องเล็กๆอย่างผมนะครับที่อุตส่าห์เมตตาผมนะครับแต่ผมไม่ขอรับโฆษณานะครับเพราะว่านะครับผมก็บอกแล้วเนาะไม่สนับสนุนการพนันนะครับก็อันนี้ทุกท่านก็ไปหาซื้อกันเองนะครับเนาะนะครับก็นั่นแหละครับยังไงก็หากันซื้อกันได้นะครับเนาะผมก็บอกแล้วไม่สนับสนุนการพนันนะครับผมก็เลยไม่ได้มีโฆษณาจากตรงนี้นะครับก็นั่นแหละครับเพราะว่าผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ ทางนี้เลยนะครับแล้วก็ที่ว่าเขาก็คงคิดว่าผมนะครับแกล้งทำหวยหลุดนะครับเพื่อที่จะให้นะครับทางโน้นนะครับเขาได้นะครับเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้แกล้งนะครับผมก็ทำตามสูตรนั่นแหละครับก็ดีแล้วครับที่เขาถามมาอย่างนี้นะครับผมจะได้บอกไปเลยนะครับว่านะครับผมก็ทำตามสูตรนะครับผมไม่ได้มีว่างวดไหนที่ผมแกล้งให้มันหลุดนะครับผมก็ จะพยายามนะครับทำเต็มที่นะครับ สูตรมันก็เป็นช่วงที่เข้าไม่เข้านะครับ ผมก็เข้าใจนะครับที่เขาถามมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาคงหวังดีกับผมนะครับ ผมไม่มีทางทรยศกับสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ เพราะว่าทุกท่านให้ใจผมมาแล้วนะครับ ผมก็ให้ใจกับทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับเนาะ ใครนะครับที่คิดแบบนี้นะครับ ก็จงเชื่อมั่นในผม ในตัวผมได้นะครับ ว่าผมไม่มีทางนะครับทำแบบนั้นนะครับเนาะนะครับ ผมจะทำเลขให้มันเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะแกล้งทำให้มันหลุดนะครับเนาะ นะครับ ก็ นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับข้อความดีๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะครับ ปกตินะครับที่ออกรอบ 18:15 น.นะครับ เมื่อวานนี้เฉียดไปนิดเดียวนะครับ เฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมา เงึดนะครับเนาะยังดีนะครับที่หวยลาวเข้าไปเนาะตรงๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเด่น 4 นะครับ แล้วก็เด่น 5 นะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็น 4 7 4 9 4 2 4 3 5 7 5 9 5 2 5 3 นะครับ 53 นี่เลยครับ ผมอยากให้สมาชิกนะครับไปติด เลขสลากกินแบ่งนะครับ ของหวยไทยไว้ด้วยนะครับ 53 นี่นะครับ เลขรถนะครับ ไม่ 53 ก็ 58 นะครับ ติดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ 08 ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปโค้งสุดท้ายให้ดูนะครับ ที่ช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับเนาะที่ช่องหวยไทยนะครับ ยังไงก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ 8 คู่แล้วเนาะเน้นใน 8 คู่นะครับ ตัวกันก็คือ 48 นะครับ แล้วก็ 58 นะครับ ฮานอยเด้นะครับ เมื่อกี้แถมไทยนะครับ หลักร้อยก็จะเป็น 8 นะครับ จะมี 8 4 7 8 5 9 8 4 3 นะครับต่อนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของฮานอยนะครับ ในวันที่ 25 วันศุกร์ที่ 25 หลาย ๆ ท่านก็ ทำงานวันสุดท้ายแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์เงินเดือนออกด้วยนะครับเนาะนะเงินกำลังจะหมุนไป แล้วก็จะหมุนมาให้คนดวงเฮง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปก็ขอให้โชคดีเฮงๆกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่าน หากวาจาใดนะครับที่กล่าวไปนะครับ อาจจะนะครับฟังแล้วไม่เข้าหูไม่อย่างง้นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ